สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โดยครั้งนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยกันอีกแล้วครับผม เราไปตามหานกแต้วแล้วสีน้ำเงินเหมือนเช่นเคยครับเพราะว่าเขาเป็นนกที่น่ารักมากนะครับ ครั้งนี้เราก็มาเจอเขาเป็นครั้งที่สามนะครับผม เขามีความน่ารักขนาดนี้นะครับเราก็เลยตัดสินใจมาหาเขาอีกครั้งนะครับ เราก็มาชมภาพนกแต้วแล้วสีน้ำเงินกันก่อนเลยครับผมชมความน่ารักของเขานะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ เราคาดหวังว่าจะได้ภาพคู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ภาพคู่นะครับแต่ได้เห็นความน่ารักของเขาก็เป็นที่น่าพอใจของพวกเราแล้วครับ เจ้านกแต้วแล้วนะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับเขาก็ผลัดเปลี่ยนกันออกมาโชว์ตัวออกมาทำท่าโพสท่าให้เราถ่ายรูปกันนะครับ เรารอลุ้นจังหวะว่าเขาจะมาคู่แต่ก็ไม่ยอมมานะครับ เขาออกมาโชว์ตัว แล้วก็เข้าไปแล้วก็ออกมานะครับก็เป็น ความประทับใจของเราครับและเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องกลับมาหาเขาทุกครั้งนะครับด้วยความน่ารักด้วยความสีสันสดใสของเขาครับ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่โชคดีของเราอีกครั้งนึงเลยครับที่เราได้เจอเจ้านกกินปีคอแดงนะครับ ซึ่งเจ้านกกินปีคอแดงนี่นะครับก็เป็นนกสัญลักษณ์ประจำอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยเลยครับ เราเจอกินปีคอแดงมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่เราเพิ่งเจอ นกกินปีคอแดงที่อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยนี่เป็นครั้งแรกนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามมากเลยครับ เจ้านกกินปีท้ายทอยน้ำเงินนะครับ ก็เป็นนกชนิดใหม่ของเรานะครับเราได้เจอเขาที่อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ดีใจสุดๆเลยครับตอนแรกเราเข้าใจว่าเขาคือนกปีกล้วยลายนะครับแต่ดูไปดูมานะครับเขามีแถบท้ายทอยเป็นสีคล้ายๆสีม่วงนะครับก็ถือว่าเป็นนกใหม่ที่สร้างความประทับใจให้เราอีกชนิดนึงเลยครับ ตามด้วยเจ้านกกินปีตัวเมียนะครับเราก็แยกไม่ออกว่าเป็นนกกินปีชนิดใดเหมือนกันครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือนกปีกล้วยลายนะครับ เจ้านกแซวสวรรค์นะครับ ตัวนี้ก็ยังหางสั้นอยู่นะครับ เขาออกมาโชว์ตัวให้เราได้ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโออยู่หลายรอบนะครับ ซึ่งเจ้านกแซวสวรรค์นี้นะครับ ก็ถือเป็นนกชนิดแรกๆเลยครับ ที่สร้างความประทับใจให้เราทุกครั้งที่เราได้เจอนะครับ เริ่มจากที่ผมได้เริ่มถ่ายนกในช่วงแรกๆนะครับ ก็ชอบเจ้านกตัวนี้มากนะครับ เจ้านกชนิดนี้นะครับแซวสวรรค์นะครับ ช่วงแรกๆนะครับ เราเจอเขาที่จังหวัดพิจิตรครับ ที่สะพานหินนะครับ ก็ตามถ่ายพยายามถ่ายให้ได้สวยๆนะครับ เจอทีไรครับก็จะพยายามถ่ายภาพเขาให้ได้นะครับ เขาเป็นนกที่มีความว่องไวแล้วก็มีความน่ารักนะครับ ถ้าเจอเขาหางยาวๆก็จะสวยมากกว่านี้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นหางสั้นนะครับ ก็สร้างความประทับใจให้เราได้ทุกครั้งที่ได้เจอครับ เราเลยเก็บภาพเก็บวิดีโอมากันแบบยาวๆเลยครับ ชมภาพถ่ายอิริยาบถต่างๆของเจ้านกแซวสวรรค์กันแบบต่อเนื่องกันแบบยาวๆครับ เพราะว่าเป็นนกที่สร้างความประทับใจนะครับ ถือว่าเป็นนกที่เราชอบอีกชนิดหนึ่งเลยครับ นกหัวขวานเขียวป่าไผ่นะครับ เขาก็มากันสองตัวนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่ตัวผู้นะครับไม่ยอมออกมาโล่งๆให้เราถ่ายนะครับ เราเห็นไกลๆตามป่ารกๆครับ เลยถ่ายเจ้า นกหัวขวานเขียวป่าไผ่ตัวเมียมาได้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นนกที่ทำให้เราประทับใจอีกเช่นกันครับ มาถึงนกกินแมลงป่าฝนนะครับ เขามากันสองตัวนะครับ เคลื่อนที่ว่องไวนะครับ กระโดดบินต่ำๆนะครับ ครั้งนี้นะครับเขามากินน้ำมาเล่นน้ำแล้วก็มาสะบัดขนทำท่าทางสวยๆให้เราได้ชมนะครับ เราเคยเจอเขามาบ้างแล้วนะครับ แต่ถือว่าครั้งนี้นะครับ เราสามารถถ่ายภาพเขามาได้มากที่สุด ตั้งแต่ที่เคยเจอเขามานะครับ มาถึงเจ้านกระวังภัยปากเหลืองนะครับ ครั้งนี้ก็เขามากันสองตัวนะครับ ลงมาเล่นน้ำมากินน้ำที่บ่อน้ำแห่งนี้นะครับ ก็เจ้านกระวังภัยปากเหลืองนี่นะครับ หรือว่านกระวังภัยชนิดอื่นๆนะครับ มาที่ใดนะครับ เราก็ต้องถ่ายภาพเขาให้ได้นะครับ เขาก็มีท่าทางมีกิริยาท่าทางต่างๆที่น่ารักน่ารักนะครับ เจอทีใดต้องเก็บภาพให้ได้แน่นอนครับ เจ้านกจับแมลงจุกดำนะครับ เด็กน้อยไว้ผมจุกของพวกเรานะครับ มีความน่ารักนะครับ มีความว่องไวค่อนข้างถ่ายวิดีโอยากอีกชนิดหนึ่งเลยครับ แต่เราเจอทีไรนะครับ เราก็ต้องถ่ายเขาให้ได้นะครับ หรือว่าอดใจถ่ายเขาไม่ได้ด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเขาเป็นนกที่มีความน่ารักมากนะครับ เหมือนเด็กไว้ผมจุกนะครับ เจอเราเจอเขามาหลายครั้งนะครับ แต่ทุกครั้งที่เจอนะครับ เราก็ต้องถ่ายภาพเขาให้ได้ครับ ถ้าไม่ได้นี่เหมือนว่าขาดอะไรไปอย่างนึงเลยครับ นกภูหงอนท้องขาวนะครับ ตัวเล็กๆเล็กๆนะครับ ว่องไวนะครับ ลงเล่นน้ำลงกินน้ำ เวลาลงเล่นน้ำนี่มีความไวมากครับ ถ่ายไม่เคยได้สักครั้งนะครับ เวลาเขาเล่นน้ำนะครับ เพราะว่าเขามาโฉบเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นไปสะบัดขนบนต้นไม้นะครับ แต่เราก็พยายามถ่ายเขามาทุกครั้งที่เจอนะครับ เจ้านกภูหงอนท้องขาวครับ เจ้านกเขียวครามนะครับ วันนี้นะครับเขาก็มาลงเล่นน้ำให้เราได้ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่เขาผลัดเปลี่ยนกันมาทีละรอบนะครับ ก็เจอเจ้านกเขียวครามนี่มาครั้งก่อนแล้วนะครับ ครั้งนี้เขาก็มากินน้ำให้เราได้ถ่ายรูปอีกนะครับ เราก็เก็บภาพถ่ายเก็บวิดีโอกันมาแบบเต็มคาราเบลเหมือนเช่นเคยเลยครับ เจ้านกปลอดคอลายนะครับ ถือว่าเป็นนกปลอดอีกชนิดหนึ่งเลยครับ ที่เรามีความชอบเขานะครับ เราเจอเขาที่ใดนะครับ ก็ต้องถ่ายเขาให้ได้นะครับ เพราะว่าเขามีเอกลักษณ์ของเขานะครับ มีความน่ารักเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของเขานะครับ เจ้านกปลอดคอลายครับ นกเขนน้อยไซบีเรียนะครับ ที่บ่อธาราวสันต์นี้นะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ ผลัดเปลี่ยนกันเดินไปเดินมาให้เราได้ถ่ายรูปครับ นกกินแมลงหน้าผากน้ำตาลนะครับ ก็เป็นนกชนิดใหม่ของเรานะครับ เขาก็มีความว่องไวนะครับ ลงมากินน้ำลงมาเล่นน้ำนะครับ เขาก็มีลักษณะคล้ายๆกับนกกินแมลงอกเหลืองนะครับ ถ้ามองเผินๆก็จะแยกไม่ให้ออกนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็คือเจ้านกกินแมลงอกเหลืองนะครับ เราก็เคยเจอเขามาหลายครั้งนะครับ เขามีท่าทางมีหน้าตาแปลกๆนะครับ เจอทีไรนะครับก็ต้องถ่ายเขามาทุกทีนะครับ เขามีท่าทางที่แปลกๆครับ เจ้านกกินแมลงคอเทานะครับ นกชนิดนี้ก็มีความว่องไวนะครับ ค่อนข้างถ่ายยากเช่นกันครับ นกกินแมลงป่าอกสีน้ำตาลนะครับ เขาก็มากัน สองสาม ตัวนะครับ เดินคุ้ยเขี่ยบินไปบินมาบินไปต่ำๆนะครับ ตามด้วยนกกระจ้อยคิ้วขาวนะครับ สีเหลืองน่ารักน่ารักดีครับ หลังจากที่เราเก็บภาพนกชนิดต่างๆมาทั้งวันนะครับ เราก็เตรียมตัวที่จะออกมากางเต็นท์เพื่อจะพักผ่อนกันคืนนี้ครับ เราหาทำเลกางเต็นท์กันใกล้ริมน้ำนะครับ ครั้งนี้นะครับเราใช้เต็นท์ Vidalido Teepee Auto นะครับ เราซื้อเต็นท์นี้มานานนะครับ แต่เพิ่งนำมากางครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เราชอบเต็นท์ของ Vidalido นะครับ ถือว่าเป็นเต็นท์ที่ กันลมกันฝนได้ดีนะครับ เหมาะสำหรับสองคนนะครับ เจ้าเต็นท์ Vidalido Teepee Auto เต็นท์นี้นะครับ เรามานั่งพักหน้าเต็นท์นะครับ กินมื้อเย็นนะครับ แล้วก็เตรียมพักผ่อนกันเลยครับผม ครับสำหรับคลิปเที่ยวอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยถ่ายนกสวยๆของพวกเรานะครับ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับผม